สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามีมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยนะคะ มาเล่น map Grow a Garden จ้า วันนี้เข้ามาแต่เช้าเลยดูซิว่าจะมีพี่ๆใครจอยมาหรือเปล่านะ วันนี้จะมาทำอะไรดี น่าจะไม่มีใครจอยมา เราจะมาเคลียร์สวนกันดีกว่า เพราะว่าสวนของหม่ามีค่อนข้างจะรกมากๆเลยค่ะ เคลียร์อะไรก่อนดี อันดับแรกมาเปิดไข่กันดีกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยนะคะ น้องไม่สบาย มามีก็เหมือนจะติดไข้น้องแล้ว ว้ายได้อะไรอ่ะ ลิงลิงลิง ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง หรือว่ามีใครอยากได้ มาขอได้นะ เก็บก่อน เหมือนเราจะมีไข่อีกนะ หาก่อน ฟักไข่ไว้จนลืม มีไหม มีไหม เก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์มั้ง ผลิตผล หาสิ มีไข่อีกไหม มันเก็บไม่ได้ทุกคน กดไงเนี่ย เดี๋ยวนะ หม่ามีว่าหม่ามียังมีไข่อยู่นะ เดี๋ยวจะเอาออกมาฟัก หาสิ มีไหม นี่ไง ไข่เต็มเลย วาง วาง กดวางไงอะ เอ้า อ๋อ มันวางแล้ว วางแล้ว ได้3ฟองแล้ว เหลืออีก2นะจ๊ะ ค่อยมาลุ้นว่าจะได้อะไร พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นแล้วกัน ใช้เวลานาน เก็บผลิตผล เอาตะกร้อออกมา ตะกร้อที่เก็บคืออันไหน หาก่อน นะ เล่นก็ไม่ค่อยจะเป็น น้องไม่ได้อยู่กับน้องนะคะ ไม่งั้นจะถามน้องว่าทำยังไง ถามก็ไม่ค่อยจะบอก เด็กแสบ เวลามามีถามไม่ค่อยบอก จิ้มไปที่ต้น โอ้ย ลำบากลำบนเหลือเกิน ยังไงดี ยังไงดี เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะทุกคน เนี่ยมีบอกตัวเองมากกว่าใจเย็นๆ ทำไงเนี่ย จะเก็บทั้งต้นน่ะ ให้มันจิ้มไปที่ต้น กดค้างเหรอ กดทีเดียว มันไม่ได้อ่ะ งงมาก จะทำยังไงดีอะทุกคน สอนหน่อยสิ พิมพ์สอนหน่อยวิธีเก็บ เก็บอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย เคลียร์สวนก็ไม่ได้เคลียร์สวนสักที เก็บไม่เป็นนะ เก็บแบบหลายๆหลายๆชิ้นนะ โอ้ ทำไม่ได้ งั้นเราไปเคลียร์สวนกันดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่เคลียร์สวน เคลียร์กระเป๋าดีกว่า อ่ะ มีใครจอยมาเหรอ มีคนจอยมาด้วยนะเนี่ย ไม่เห็นมาทักเลย นี่ไงมีคนมาทักแล้ว FC มีขายไม่ได้อะ มีเครื่องมือให้อยู่ไหน มีเครื่องมือไหม เทรดดิ้ง ไม่มี ไม่มี trading เดี๋ยวไปซื้อ trading ก่อน โอ้โห ดูสวนเขาสิ เมื่อวันเสาร์ไม่ได้มาเข้าอัปเดตนะ น้องไม่สบายอดเล่นเลยจ้า ซื้อเครื่องมือ trading ก่อน จะไปแจกเงิน ช่วงนี้ไม่ได้มาแจกเงินเลย ปั๊บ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 ซื้อไป2 อัน ยังอยู่ไหม ไปไหนแล้วอ่ะ เพราะว่าตอนนี้คือตอนเช้านะ ให้เงินก่อน อย่าเพิ่งไปนะทุกคน มาเอาเงินก่อน ทุกคนมาเอาเงินก่อน เอาเงินไปเลย ใครเป็น FC เข้ามาจอยมาเอาเงินไปได้เลย อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่หักเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน ตอนนั้นหัก 10% นะ กดรับเร็ว โอเค ไป พี่คนนั้นยังอยู่ไหมอะพี่คนนึงยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วเหรอ มันจะให้เงินซะหน่อย ส่วนนี้ อ้าว เอาของไหมคะ ให้มาเลยเร็วๆ เดี๋ยวมิจะเลิกแล้วจ้า ให้ยัง มามีเลือดก่อน เลิกก่อนจ้ะ ไม่ใช่เลือกก่อน ให้อีกเหรอ คือดอกอะไรอ่ะทุกคน ไม่เห็นให้มามีเลย โอ้สวนเขาใหญ่มากเลยอะ ทำไมสวนเขาใหญ่จังเลย ดูสิ โอ้สวนใหญ่มาก ทุกคนวันนี้มามีขอเลิกก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามให้มามีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย